กระบี่มือหนึ่ง
ปอเปี๊ยะครับ
ค่ะ
ปอเปี๊ยะยังจำสุดยอดนัก paint สี body paint มือหนึ่งของเมืองไทยที่มาออกรายการเราเมื่อ2 ปีก่อนได้ไหมครับ
body paint เหรอ อ๋อจำได้แล้วค่ะ ที่มาโชว์การ paint บนเรือนร่างของผู้หญิง 3 คนใช่ไหมคะ
Yeah.
ตอนที่น้องดูเนี่ยนะคะน้องอึ้งมาก คือลำพังแค่ paint เนี่ยก็ยากอยู่แล้วใช่ไหมพี่ แต่นี่ paint เป็นลายต่อเนื่องกับเรือนร่างของผู้หญิงตั้ง 3 คนนะสุดยอด
นี่เลยตอนนั้นเลย แล้ววันนี้ครับคุณผู้ชมครับ พี่ใหญ่สุดยอดนัก paint สีมือหนึ่งของเมืองไทยเนี่ยเขาจะกลับมา paint body paint ให้เราได้ชมกันอีกครั้งครับ และคราวนี้เนี่ยเขาจะมาทำลายสถิติประเทศไทยอีกด้วย เป็นไงพูดแบบนี้เราฟังดูอลังไหมรายการเราดูอลังนะทำลายสถิติเลยฮะคุณผู้ชม
คุณพี่คะคือยากกว่า
ครับ
สวยกว่า แล้วก็เหนือชั้นกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยนะ
Yeah.
พาน้องไปดูด่วนค่ะน้องอยากจะชมมาก
เรื่อง body paint พี่ก็อยากชมอยู่แล้วครับถ้างั้นเราไปชมพร้อมๆคุณผู้ชมเลยครับ ไปเลย
มือหนึ่งไร้เทียมทาน
หากคุณผู้ชมยังจำเขาคนนี้ได้ ใหญ่บอดี้เพน เขาเคยมาปรากฏตัวในรายการกระบี่มือหนึ่งมาแล้วเมื่อ 4 ปีก่อน ด้วยทีมงานมากประสบการณ์ที่เยอะที่สุดการันตีความสามารถในแวดวงมากว่า 30 ปี ผลงานนับหมื่นผลงานที่ออกอวดสู่ทุกสายตา และการกลับมาในครั้งนี้เขาจะมาพร้อมกับผลงานการสร้างสถิติใหม่ที่จะทำให้คุณผู้ชมต้องร้องโอ้ว้าวสรวิทย์กันทิตระกูลวงศ์หรือพี่ใหญ่ปรมาจารย์บอดี้เพน วันนี้เราอยู่กันที่ห้างพรอมเมนาดารีสอร์ทมอลล์จังหวัดเชียงใหม่ในงานพรอมเมนาดา Body Painting Contest 2016 โจทย์ที่เป็นไฮไลท์และถือเป็นหัวใจหลักของงานก็คือการสร้างสถิติใหม่ในเมืองไทยด้วยการ paint Human Wallpaper บนเรือนร่างมนุษย์ทั้ง 5 คนให้กลืนไปกับ backdrop ที่ยาวกว่า 9 เมตรภายในเวลาแค่ 4 ชั่วโมงฮู้ฮู้ฮู้4 ชั่วโมง เอ้าไม่ไหวก็ต้องไหวละครับงานนี้
วันนี้มาโชว์ผลงาน Wallpaper ครับ Body Paint ฮะที่ใช้คนประมาณ 5 คนและถือว่ายาวสุดประเทศไทยครับ ผลงานชิ้นนี้แตกต่างกว่าคือ เป็นการรวมกลุ่มกัน paint คนจำนวน 5 คนที่ใช้เวลาเดียวกัน ซึ่งค่อนข้างจะต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ ถือว่าเป็นงานที่ยากและท้าทายวันนี้ การวางแผนเราวางแผนมาประมาณ 1 เดือนครับ สำหรับงานวางแผนอันนี้นะฮะแล้วก็ ส่วนทีมงานเราวางแผนประมาณล่วงหน้าประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับสำหรับงานด้านนี้นะฮะ แรงบันดาลใจก็คงเหมือนเดิมๆนะครับที่เราอยากสร้างผลงานที่ ยาวที่สุดในประเทศไทย คือผมเคยพูดไว้ประมาณสัก 3-4 ปีก่อนว่าอยากทำผลงานชิ้นนี้ แล้ววันนี้เราก็ได้ทำจริงๆครับ
งานนี้ต้องใช้ทีมงานมากกว่า10ชีวิตช่วยกันครับเมื่อทุกอย่างพร้อมอุปกรณ์พร้อมนางแบบพร้อมเรามาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเริ่มจากการรองพื้น แล้วตามด้วยการใช้ airbrush พ่นสีขาวทั้งตัวเสมือนการปรับระดับสีผิวของสาวๆให้เท่ากันทั้งหมด5คน การประชุมวางแผนเป็นเรื่องสำคัญครับเมื่อรู้หน้าที่กันแล้วก็มาจัดการเตรียมสีอุปกรณ์ซึ่งสีที่พี่ใหญ่ใช้เป็นสีที่ใช้สำหรับงาน body paint โดยเฉพาะล้างออกได้และไม่มีอันตรายต่อร่างกายครับ หลังจากผสมสีเสร็จทั้งพี่ใหญ่และทีมงานก็ลงมือ paint กันได้เลย การลงเส้นเริ่มแรกนี่ก็ถือว่าสำคัญมากครับเพราะถ้าลงเส้นผิดภาพที่ออกมาก็จะเพี้ยนตามบอกเลยว่างานนี้ต้องมีสมาธิและต้องเป็นมืออาชีพจริงๆครับ สังเกตการทำงานให้ดีนะครับคุณผู้ชมถึงทีมงานจะเยอะอุปกรณ์จะแยะแต่ด้วยความเป็นมืออาชีพและการเตรียมตัวฝึกซ้อมกันมาเป็นอย่างดีทำให้เรื่องพวกนี้ไม่เป็นอุปสรรคเลยครับสำหรับพวกเขา ตอนนี้ก็ผ่านไปเกือบ2 ชั่วโมงแล้วว้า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 วนางแบบแต่ละคนเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างกันแล้วล่ะครับ ดูอย่างคนนี้ครับลายต้นมะพร้าวเริ่มมาแล้วครับโอ้โห นี่ขนาดยังไม่เสร็จสมบูรณ์ยังสวยขนาดนี้ ส่วนคนนี้ก็ลายใบไม้ครับแหม่เขียวชอุ่มมาแต่ไกลเลยพอมาทาบกับ backdrop แล้วแหม่เหมือนกันเป๊ะ เรียกได้ว่าตอนนี้ทั้งพี่ใหญ่และก็ทีมงานต่างตั้งใจเพ้นสีลงพู่กันกันอย่างจดจ่อเลยทีเดียวครับ ถึงแม้ว่าเทคนิคของแต่ละคนจะต่างกันออกไปแต่สุดท้ายผลงานที่ออกมาก็มีองค์ประกอบที่สวยงามและสมบูรณ์ครับ ที่สำคัญก็ต้องมีความสามัคคีกันด้วยนะครับจะเห็นได้ว่าทีมงานทุกคนจะคอยช่วยเหลือกันตลอด ส่วนพี่ใหญ่ของเราก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับคอยตรวจเช็คงานแล้วก็เพ้นเติมรายละเอียดอยู่ตลอดเอ้าสู้สู้ครับทีม Thailand Body Paint เอ้าสู้เขา ผ่านไป3 ชั่วโมงนิดๆแล้วล่ะครับตอนนี้ทุกอย่างก็ใกล้จะเป็นจริงแล้วล่ะครับที่เหลือก็แค่เก็บรายละเอียดกันนิดๆหน่อยๆ
ผมวาดให้ดอกเดียว เห็นไหม ไอ้ดาวพี่ขอไอ้ใบไม้ที่สองใบดิ ได้ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวเขาต้องมาเดินโชว์ตัวบนเวทีนะอย่าให้มีช่องว่าง
ในที่สุดผลงานที่ถือว่าเป็นสถิติใหม่ในเมืองไทยกับการเพ้น Human Wallpaper ที่ยาวที่สุด โดยใช้นางแบบมากถึง 5 คนกับป้าย backdrop ที่ยาวกว่า 9 เมตรแถมยังทำในเวลาเพียงแค่ 4 ชั่วโมงเท่านั้นว้าวสุดยอด
Human Wall Body Paint นะฮะเป้าหมายนั่นคือกำแพงมนุษย์ที่ยาวที่สุดนะครับวันนี้ค่อนข้างจะยากนะครับเพราะว่ามีความกดดันทั้งเวลา นะครับทั้ง รายละเอียดนะฮะวันนี้นะครับจะเห็นว่า ถ้าเห็น teaser ขั้นตอนการทำจะวุ่นวายพอสมควรนะครับเพราะว่าเราต้องควบคุมทั้งการวาดและทั้งคนให้ได้วันนี้นะครับ ที่สำคัญคือเรามีเวลาเพียงแค่3ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเองวอลเปเปอร์เนี่ยเพิ่งมาถึงตอนเช้านี่เองดังนั้นการเซตหน้างานค่อนข้างจะวุ่นวายพอสมควรเรื่องการใช้เฉดสีนะวันนี้เห็นว่าเวลาผมทำปุ๊บผมจะเดินย้อนไปประมาณ5 เมตรนะฮะแล้วก็ส่องมาเพื่อดูสเกลว่ามันเหมือนกับวอลเปเปอร์ไหม ถือว่ายาวที่สุดตอนนี้ถือว่าในประเทศไทยก็ถือว่ายาวที่สุดละประมาณ9 เมตรเนี่ยนะฮะ
พองานเสร็จก็ถึงเวลาของพิธีเปิดงาน Promenada Body Painting Contest 2016 งานที่รวบรวมศิลปะด้านการเพ้นท์ที่เป็นที่สุดในเมืองไทยกันพอดีเลยล่ะครับ งานนี้มีทั้งแขกผู้ใหญ่และก็เซเลบชื่อดังมากันอย่างล้นหลาม แต่จุดสนใจที่เป็นหัวใจสำคัญหลักภายในงานอยู่ที่ตรงนี้เลยล่ะครับ Human Wallpaper ของเรามาดูกันสิครับว่าจะสวยงามชวนตื่นตะลึงกันขนาดไหน โอ้ว้าวเป็นยังไงกันล่ะครับสวยงามไม่มีที่ติจริงๆแหมทั้งศิลปะลวดลายบนเรือนร่างที่สวยงามเห็นได้อย่างเด่นชัด ยิ่งพอเมื่อไปยืนประกอบกับป้าย backdrop ด้านหลังแหมนี่แทบจะแยกกันไม่ออกเลยว่าลายไหนเป็นลาย paint ลายไหนเป็นลายจากป้ายข้างหลังผสมผสานกันได้อย่างลงตัวจริงๆ
วันนี้ภูมิใจครับเพราะว่า คิดไว้ว่าจะทำมานานแล้วแล้ววันนี้ก็ได้ทำจริงๆ ต้องขอบคุณสถานที่วันนี้ด้วยนะครับเพราะว่า เราไม่คิดไม่ฝันว่าการพูดกันเล็กๆน้อยๆจะทำให้เกิดงานวันนี้ขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ว่าโชว์งาน ที่บ้านเกิดกับตัวเองนะฮะแล้วก็ได้รับการตอบรับขนาดนี้ก็ถือว่าขอบคุณมากขอบคุณทั้งนางแบบขอบคุณทั้งทีมงานนะครับที่มาทำวันนี้นะครับ
ต้องยอมรับครับว่าทุกอย่างในวันนี้เสร็จสมบูรณ์ไปได้ก็เพราะความร่วมมือร่วมใจของพี่ใหญ่และทีมงานผสมผสานกับหัวใจที่รักในงานศิลปะ body paint ทำให้งานในวันนี้สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ถ้าจะพูดถึงเรื่อง body paint ต้องเขาคนนี้เท่านั้นครับ พี่ใหญ่ ปรมาจารย์ body paint
โอ้ยเป็นไงเบ้อเป็นไงเห็นไหมสมคำร่ำลือไหมฮะพี่ใหญ่สุดยอด
ยิ่งกว่าคำว่าเหนือชั้นค่ะพี่ไหนจะต้อง paint บนเรือนร่างของผู้หญิง 5 คนนะคะให้กลมกลืนกับ backdrop ที่ยาวกว่า 9 เมตรใช่ไหมคะยังต้องทำในเวลาที่จำกัดเพียงแค่ 4 ชั่วโมงเท่านั้นคือไม่เหนือชั้นเนี่ยหนูไม่รู้ว่าจะเรียกคำว่าอะไรแล้วอะ
ใช่แล้วครับแต่ไม่ว่าจะมีอุปสรรคจะวุ่นวายหรือว่าจะกดดันขนาดไหนเนี่ยนะครับพี่ใหญ่และผู้ช่วยเนี่ยนะครับก็สามารถทำงานให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับแถมยังสร้างสถิติใหม่ให้กับวงการ body paint เมืองไทยอีกด้วยฮะ
นี่แหละค่ะคนเก่งๆมากความสามารถแบบนี้นะคะรายการกระบี่มือหนึ่งของเราขอชื่นชมแล้วยกนิ้วให้ค่ะสุดยอด
ทั้ง 3 เรื่องราว 3 รสชาติก็ผ่านไปอีกหนึ่งค่ำคืนเป็นที่เรียบร้อยครับทีมงานกระบี่มือหนึ่งมีฝากมาบอกคุณผู้ชมครับว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีกระบี่มือหนึ่งปรากฏตัวครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนะทุกๆคนเลยนะครับไม่ว่าจะอยู่ตำบลไหนอำเภออะไรหรือว่าอาชีพไหนครับขอให้เก่งจริงเจ๋งจริงนะครับแนะนำเข้ามาที่รายการเราได้เลยฮะ
อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์หรือว่าร่วมสนุกกับทางรายการของเราผ่านช่องทาง www.facebook.com/krabitv7 นะคะหากใครมีเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วเรื่องที่คุณแนะนำเข้ามาได้รับคัดเลือกให้ออกอากาศผู้แนะนำรับไปเลยค่ะโบนัส love ๆไปเลยค่ะ
3,000 บาท ส่วนวันจันทร์หน้า 6 มิถุนายนจะมีกระบี่มือหนึ่งท่านใดมาวาดลวดลายบ้างนั้นไปชมตัวอย่างกันเลยจี้
สัปดาห์หน้าพบกับ
นะคะ
ยอดแม่ค้ากดเครื่องคิดเลขมือไว
มีเบียร์มีน้ำมีน้ำแข็ง80บวก60บวก50บวก50บวก80บวกแล้วก็40บวก470 บาทค่
ตื่นตะลึงกับสุดยอดฝีมือช่างทำเครื่องเสียงระดับโลก และร่วมชื่นชมความสวยงามกับนักดีไซน์เทียนชั้นเลิศ
โอ้โห ห้ามพลาดครับความมฤหันรอคุณอยู่ที่นี่ฮะ
เพื่อพบกับคนเก่งคนเจ๋งในโมเดลลิ่งแห่งนี้
และอย่าลืมว่ากลับมาพบความสดกว่า
เจ๋งกว่า
และเหนือชั้นกว่าในรายการกระบี่มือหนึ่ง
กระบี่มือหนึ่งคืนนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
โยนไปเลย เอา อีกทีนึงนี่ได้เลยเนี่ย เออ อ๋อ อ๋อ